ชาวเน็ตหวดอีก ก้องห้วยไร่ยกขาขอบคุณแฟนเพลง ชาวเน็ตโพสต์รูปของก้องห้วยไร่นะคะที่ทำท่ายกขาสูงแล้วก็ระบุข้อความว่าก้องห้วยไม่ไร่ซึ่งก้องก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่าทุกครั้งที่เห็นแฟนเพลงมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามผมไม่รู้จะแสดงออกยังไงนอกจากยกขาสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชาวเน็ตหวดก้องเขามีแต่ขอบคุณแฟนเพลงด้วยการกล่าวขอบคุณและยกมือไหว้ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายแต่นี่บ่งบอกให้เห็นถึงการถูกอบรมหรือการได้รับการศึกษามา แฮชแท็กยกเท้าใส่คนที่นั่งดูแทนการขอบคุณอย่างนี้หรอคิดว่าหลายคนคงมีคำตอบอยู่ในใจค่ะ สืบเนื่องจากต้นตอของนายอัครเดชยอดจำปาหรือว่าก้องห้วยไร่นะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้เคยมีการออกมาโพสต์นะคะบอกว่าถูกปลูกฝังว่าเราควรอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่จนสุดท้ายเรามองไม่เห็นแสงเลยแฮชแท็กแล้วเมื่อไหร่เราจะเติบโตสักทีทำเอาโซเชียลระอุพล่านลุกลามไปใหญ่โตเลยนะคะจนทัวร์เนี่ยตามลงไม่หยุดเลยจนถึงขั้นถูกขุดวีรกรรมในอดีตที่ก้องเคยโพสต์นะคะแล้วก็มีพฤติกรรมที่แขวะสถาบันหรือว่ารัฐบาลมาหลายครั้งและในช่วงนั้นนะคะดรมาริกาเนี่ยก็ได้มีการอัดคลิปสั่งสอนก้องห้วยไร่ผ่าน TikTok โดยระบุว่ามีคนบอกว่าคนอย่างเองอย่าได้เป็นคนวัวลืมเท้าแล้วจำไว้นะต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคใดต้นไม้ใหญ่ทุกต้นเห็ดงอกขึ้นมาและมีอาหารการกินงอกขึ้นมาจากต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นแหละดังนั้นอย่าสำคัญตัวเองผิดจำไว้อย่าเนรคุณชาติบ้านเมืองแล้วจำไว้อีกอย่างหนึ่งนะว่าประเทศนี้เนี่ยก็มีเพราะต้นไม้ใหญ่นั่นแหละที่ขยายกิ่งก้านสาขาแล้วก็ขยายรากซึ่งเป็นรากแก้วยึดเหนี่ยวพื้นแผ่นดินไว้ทำให้ผืนแผ่นดินจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนถ้าประเทศหรือผืนแผ่นดินใดๆไม่มีต้นไม้ใหญ่พื้นถิ่นดินนั้นมีแต่พวกรากแก้วรากฝอยมีแต่ต้นไม้ล้มลุกคลุกคลานมีแต่ต้นอ้อลิ้วไปลิ้วมามันก็จะมีแต่หนองคลองบึงซึ่งไม่สามารถที่จะยึดเหนี่ยวแผ่นดินให้รวมกันได้ต้นไม้ใหญ่ในทุกๆต้นไม่ว่าต้นไม้นั้นจะอายุหนึ่งร้อยปีสองร้อยปีสามร้อยปีหรือมากกว่าสิบ ยี่สิบ สามสิบปียิ่งรากแก้วแข็งแกร่งดังลึกไปขยายเพื่อยึดเหนี่ยวดินให้ยึดรวมกันมากขนาดไหนนั่นแหละผืนแผ่นดินก็จะปึกแผ่นจำไว้ถ้าที่ใดไม่มีต้นไม้ใหญ่ผืนแผ่นดินตรงนั้นจะไม่เป็นปึกแผ่นถ้าที่ใดไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่นั่นก็จะเป็นภูเขาหัวโล้นก็จะมีแต่พวกน้ำป่าที่ซอบภูเขาหัวโล้นแล้วก็จะเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนทั่วประเทศตรงไหนที่มีการรุกป่ามีภูเขาหัวโล้นที่นั่นจะมีน้ำป่าไหลหลากเพราะไม่มีรากแก้วของต้นไม้ใหญ่ไปยึดเหนี่ยวแผ่นดินให้รวมกันเข้าใจหรือยังดังนั้นต้นไม้ใหญ่จึงเป็นสิ่งที่สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับแผ่นดินทุกผืนแผ่นดินและนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับแฟนเพลงของเขาด้วยนะคะอย่างในครั้งหนึ่งค่ะที่ก้องเนี่ยเคยโพสต์ข้อความใน Facebook ที่หลายคนเนี่ยมองว่าเหยียดแฟนเพลงของตนเองแล้วก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมาค่ะซึ่งในขณะนั้นค่ะก้องก็ได้มีการโพสต์บอกว่าแฟนเพลงกำแพงเพชรมารอกันตั้งแต่สี่โมงเย็นยืนเข้าแถวตากแดดเพื่อรอเจอก้องเบิ้ลแซกช่างเป็นภาพที่น่าสมเพชเหลือเกินเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตกันหรืออย่างไร ก็เขาแจ้งแล้วว่าเล่นกันสามทุ่มแล้วจะรีบมาตากแดดเพื่อเจอกันครับผมไปแน่นอนเพราะผมเอาเงินมาหมดแล้วถ้าไม่ไปก็ติดคุกซึ่งชาวเน็ตนะคะก็ต่างพากันต่อว่าก้องยังดุเดือดเผ็ดมันเลยก่อนที่ก้องเนี่ยจะได้มีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปนะคะแล้วต่อมาค่ะก้องก็ได้มีการโพสต์ข้อความใหม่อีกนะคะบอกว่านั่งอ่านคอมเมนต์หลังเลิกงานถ่ายรายการวันนี้รู้สึกจุกในอกไม่คิดว่าชีวิตคนเราจะได้รับการ support จากคนที่ไม่รู้จักขนาดนี้และเข้าใจยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้ขนาดนี้อย่างที่ผมเป็นเขาไม่เรียกว่าผิดพลาดนะครับเขาเรียกว่าสันดานผมก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดกวนๆแต่เชื่อได้เลยครับไม่ทำร้ายใครแน่นอนไม่ดูถูกเหยียดหยามใครหรอกขอบคุณหลายท่านที่เข้าใจและอีกหลายท่านที่ไม่มีทางจะเข้าใจสุดท้ายนี้ผมรู้ตัวเองเสมอนะครับว่าเป็นคนยังไงถ้าวันหนึ่งมีคนคิดหรือว่าเข้าใจผิดในตัวผมก็ไม่เป็นไรเพราะมีคนมากมายบนโลกถูกเข้าใจผิดเพิ่มผมเข้าไปอีกสักคนจะเป็นไรไปฝันดีพรุ่งนี้ออกหากวนตีนคนเหมือนเดิมมีลิฟต์เท่านั้นที่จะเอาผมลงได้และล่าสุดเมื่อคืนนี้นะคะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มชาวเน็ตค่ะก็ได้มีการโพสต์รูปกล้องนะคะที่กำลังทำท่ายกขาสูงค่ะแล้วก็ได้มีการระบุข้อความด้วยนะคะโดยระบุว่ากล้องไม่ห้วยไร่แล้วในรูปก็ได้มีข้อความจากก้องนะคะที่ได้มีการโพสต์ไว้ใน Facebook ซึ่งบอกว่าทุกครั้งที่เห็นแฟนเพลงมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามผมไม่รู้จะแสดงออกยังไงนอกจากยกขาสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้และหลังจากการตรวจสอบไปยัง Facebook ของก้องค่ะก็พบว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะก้องก็ได้มีการโพสต์รูปดังกล่าวนะคะที่ระบุข้อความข้างต้นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็โพสต์ล่าสุดในวันนี้ค่ะก็ยังคงเป็นท่ายกขาอีกตามเคยนะคะซึ่งก็มีชาวเน็ตเนี่ยที่ไม่ค่อยขำกับสิ่งนี้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ได้มีการคอมเมนต์ในโพสต์นี้ค่ะโดยบอกว่าไม่มีสกุลรุนช่องดีค่ะเขาเรียกไม่ให้เกียรติคนดูหรือเปล่านักร้องที่ชอบทำตัวหยาบคายน่าจะไม่อยู่นานเกลียดที่สุดพูดจาท่าทางหยาบคายเขามีแต่ขอบคุณแฟนเพลงด้วยการกล่าวขอบคุณและยกมือไหว้ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายแต่นี่บ่งบอกให้เห็นถึงการถูกอบรมหรือได้รับการศึกษามา แฮชแท็ก ยกเท้าใส่คนที่นั่งดูแทนการขอบคุณอย่างนี้หรอคิดว่าหลายคนคงมีคำตอบอยู่ในใจค่ะ